วันนี้ขอชวนทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดลำพูน มากราบไหว้วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เป็นปูชนียสถานสำคัญในภาคเหนือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เมืองลำพูนมาอย่างยาวนาน เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลำพูน และเป็นหนึ่งในพระธาตุสำคัญแห่งดินแดนล้านนา นอกจากนี้ยังเป็นพระธาตุประจำปีของคนเกิดปีระกา ตามคติความเชื่อของชาวล้านนา เป็นเจดีย์ทรงระฆังทรงกลมแบบล้านนาอันสวยงามสมส่วน หุ้มทองงดงามอร่ามตา บริเวณโดยรอบยังมีสิ่งที่น่าสนใจให้สักการะและเที่ยวชมกันอีกมากมาย สิ่งน่าสนใจเด่นๆในวัดพระธาตุหริภุญชัยที่ไม่ควรพลาด เริ่มจากพระเจ้าทองทิพย์ที่ประดิษฐานอยู่อุโบสถพระทองทิพย์ ที่อยู่ทางขวามือด้านหน้าก่อนถึงทางเข้าในเขตกำแพงวัด เดินผ่านซุ้มประตูโขงเข้าเขตกำแพงวัดพระธาตุหริภุญชัย จะพบกับวิหารหลวงตั้งโดดเด่นอยู่บริเวณด้านหน้าขององค์พระธาตุหริภุญชัย ภายในวิหารหลวงประดิษฐานพระมหามุนีศรีหริภุญชัย เป็นองค์พระพุทธรูปประธาน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ สีทองเหลืองอร่ามดูขรึมขลังเปี่ยมศรัทธา ขณะที่ข้างองค์พระประธานมีองค์พระบริวารสององค์ อยู่ซ้ายขวา และพระพุทธรูปองค์เล็กขนาดต่างอีกหลายองค์ ส่วนทางด้านขวามือของวิหารหลวง เมื่อมองเข้าไป มีรูปเคารพหุ่นขี้ผึ้งครูบาศรีวิชัย ให้สักการะบูชากัน นอกจากวิหารหลวงและองค์พระธาตุหริภุญชัยที่เป็นสองไฮไลท์เด่นๆแล้ว ภายในเขตพุทธาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย ยังมีสิ่งที่น่าสนใจเด่นๆได้แก่ หอธรรม หอระฆังกังสดาล ปทุมวดีเจดีย์ หรือสุวรรณเจดีย์ เขาพระสุเมรุ วิหารพระเจ้าพันตน รอยพระพุทธบาทสี่รอยเป็นต้น